คำป่าวประกาศการรักษาเยียวยาเส้นเลือดแดงและเซลล์ในร่างกาย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เส้นเลือดแดงทุกเส้นของฉัน ตั้งแต่ศีรษะจนสุดปลายเท้าจะไม่หดตัวหรืออุดตัน เส้นเลือดแดงของฉัน เธอสะอาดเกลี้ยงเกลาหมดจด มีความยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพการทำงานเป็นปกติอย่างดีเยี่ยม ดังที่พระเจ้าได้ทรงสร้างเธอขึ้นมาให้ทำหน้าที่นี้ตั้งแต่เริ่มแรก ลูกาบทที่ 17 ข้อ 6 มาระโกบทที่ 11 ข้อ 23 อิสยาห์บทที่ 55 ข้อ 11 ยากอบบทที่ 3 ข้อ 2 ถึง 5 กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในองค์พระเยซูคริสต์ได้ปลดปล่อยให้ฉันเป็นอิสระจากกฎของความบาปและความตาย ดังนั้นฉันจะไม่อนุญาตให้ความบาป ความเจ็บป่วย หรือความตาย มามีอิทธิพลเหนือหรือปกครองชีวิตของฉัน โรมบทที่ 8 ข้อ 2 โรมบทที่ 6 ข้อ 13 ถึง 14 พระวิญญาณองค์เดียวกันกับที่ได้ฟื้นคืนพระชนให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย ทรงสถิตอยู่ในตัวฉัน และทรงแผ่ซ่านชีวิตของพระองค์เข้าสู่เส้นเลือดดำทุกเส้นในร่างกายของฉัน และกำลังทรงฤทธิ์อำนาจในการเยียวยารักษาออกไปทั่วทั้งร่างกายของฉัน ตั้งแต่ศีรษะจนสุดปลายเท้า ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน โรมบทที่ 8 ข้อ 11 ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ฉันสั่งไม่ให้ร่างกายของฉันหลงเชื่อ หรือถูกหลอกลวงในทุกวิถีทาง ร่างกายของฉันเอ๋ย เธอจะไม่ถูกหลอกโดยโรคความเจ็บไข้ต่างๆ และโดยเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสใดๆทั้งสิ้น ร่างกายของฉันเอ๋ย ฉันขอสั่งว่า เธอจะไม่ต่อต้านการทำงานของพลังแห่งชีวิต หรือสุขภาพที่ดีของพระเจ้าแต่ประการใดเลย ทุกๆอณูเซลล์ของร่างกายของฉัน สนับสนุนและส่งเสริมการทำงานของชีวิตและสุขภาพที่ดีที่มาจากพระเจ้าเท่านั้น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน มัทธิวบทที่ 12 ข้อ 25